สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิว Preamp รุ่น Top D เจ็ดเจ็ด นะครับผมตัวนี้เป็นแนว เอส คิว แอล นะครับ ก็จะออกโทนในเรื่องของเน้นดังฟังชัดนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าใส่หูฟังนิดนึงนะครับ ผมเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู ตอนเนี้ยผมยังไม่ได้ใส่หน้ากากนะ ปกติก็จะมีหน้ากากดำ หน้ากากเงิน หรือว่าจะเป็นหน้ากาก mirror อีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่ง เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับ
ถึงเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกก็จริง
อันนี้เป็นเสียงจากอ่า YouTube นะครับ
แต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักคนสุดท้าย แม้เธอจะเคยผ่านพบทั้งบวกและลบมากมาย คู่ชมกี่ชายก็ช่าง ฉันเองไม่ใช่ผ้าขาวสะอาดหน้ามอง ขาดความมัวมองเปื้อนโคลนขาวขาว
ทีนี้เดี๋ยวดูชุด sub นะครับความถี่เอานุ่มสุดก่อนนะ volume จะเป็น volume ลูกปืนนะครับผม แล้วก็มี cross ในตัวนะครับ
บ่อยครั้ง
ลองฟังดูนะ
เคยช้ำจนคิดเลิกรัก
อันนี้ความถี่นุ่มสุดนะครับ
เจ็บนักเจ็บนานเสียจัง ความหวังเพพัง สิ้นดี เหมือนคนใกล้
ทีนี้ขยับความถี่นะครับ
ตาย เข้าไอซียู ไปหรืออยู่ได
ครับ เบสจะแน่นแล้วก็กระชับขึ้นนะครับ
้ทุกนาที ได้เธอรักษา
นะครับ
เยียวยาชีวิต ช่วยให้มีแรงหายใจ ถึงเธอ
sub เป็น sub แยกนะ ลองฟังดูนะครับ อันนี้คือความถี่สูงนะครับ ก็จะไปต่อช่วง mid low นะครับ นะครับ ความถี่นะ อ่า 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 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในวิดีโอนะ เสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาได้ยินจริงๆเนี่ยนะครับ ความถี่จะเปลี่ยนชัดมากเลยนะครับ ลูกใหญ่ก็ใหญ่ไปเลย ลูกแน่นก็แน่นนะครับ ลูกอืดๆก็มานะครับผม ก็ลูกค้านะครับผมท่านไหนที่กำลังมองหาปลีที่ อ่า คุ้มๆ นะครับผมบอกได้เลยตัวเนี้ยนะครับราคาอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลูกค้าจะได้ warranty ดูแลหลังการขายให้ตลอดใช้งานนะครับผมลูกค้าที่ขายมือสองไปนะครับหรือว่าซื้อมือสองมา ถ้ามีสติกเกอร์อยู่ผมก็ดูแลให้ตลอดใช้งานเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ลูกค้าซื้อไป สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดูแลให้ตลอดใช้งานมีครอสในตัวนะครับผมโอนเงินส่งให้ฟรีนะครับตรงนี้นะก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถกดสั่งซื้อในคำอ่าในเรื่องของรายละเอียดของคลิปได้นะครับในช่องทางของ YouTube นะหรือว่าลูกค้าที่ดูทางในเรื่องของ Facebook นะครับผมก็สามารถทัก inbox มาก็ได้หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับผมตัวปรีจะมีหน้ากากเงินหน้ากากดำหรือว่าจะเป็นหน้ากาก mirror นะครับก็จะเป็นตัวเดียวกันหมดเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่หน้ากากนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรไงก็ทักเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ